เครื่องนี้เป็น All in One Lenovo นะครับ เขาบอกว่าเครื่องมันมีไวรัสนะครับ ผมเปิดเครื่องเข้ามาครั้งแรกนะครับ มันมีข้อความแบบนี้อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ ดูแล้วมันคงไม่ได้ข้อมูลคืนกลับมาแน่เลยนะครับ เพราะว่ามันถูกเข้ารหัสไฟล์ในเครื่องไปแล้วนะครับ คือทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องนี้เลยนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะเป็นคนไทยทำนะครับเนี่ยไวรัสตัวนี้ ก็ผมถ่ายคลิปนี้นะครับ ผมแค่จะให้ดูหน้าตาของเครื่องที่มันโดนไวรัสนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ สำรวจตรง taskbar ก่อนนะครับ มันมีไฟล์อะไรแปลกๆไหม ไอตัว W ตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูในไฟล์ที่ของเขานะครับ ได้ Data ของเขาเนี่ย แทบทุกแฟ้มเลยมันจะมีไฟล์ type เป็น 9599 นะครับ แล้วก็จะมี readme ตัวนี้นะครับ ลองดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีข้อความอะไรยาวเลยนะครับ ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ เปลี่ยนภาษาได้ด้วย ดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะทำแบบนี้เลยครับ เหมือนทำบาปทางคอมพิวเตอร์เลยนะครับเนี่ยทำให้ไฟล์ชาวบ้านเขาเสียหายเนี่ย แต่ดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นคนไทยนะครับ สังเกตชื่อไฟล์นะครับ ตรงวิวนะครับ แล้วก็ตรง Option นะครับ ผมลองเซตวิวนะครับ เป็น Show Hidden File นะครับ มันยังเซตได้อยู่นะครับ Show Hidden File ยังเซตได้อยู่ แล้วก็ Drive C ก็มีแฟ้มอะไรแปลกๆนะครับ นี่ มีเกือบทุกที่เลยนะครับ ก็คือทำใจได้เลยนะครับ ว่าไฟล์คงไม่ได้คืนแน่นอน เพราะมันถูกเข้ารหัสไปแล้วนะครับ มีไฟล์อะไรแปลกๆ เห็นไหมครับ ดูแล้วก็ อยากจะบอกว่าเลวระยำจริงๆครับเนี่ย คนทำบาปทางคอมพิวเตอร์นะครับ ทำให้ไฟล์คนอื่นเขาเสียหาย ขออภัยนะครับที่ ต้อง พูดแบบหยาบๆ เดี๋ยวลองเข้ามาดูใน Service นะครับ ลองดูซิ Windows R นะครับ เอาเข้าไอ้นี่ก่อนก็ได้ครับ MS Config นะครับ แล้วก็ตรง Start Up นะครับ โอ้โห ไฟล์ ซึ่งไอตัวเนี้ย เครื่องปกติเขาชาวบ้านเขาไม่มีเลยนะครับเนี่ย ไอตัว Win ตัวเนี้ย
เดี๋ยว
Status มัน enable อยู่นะครับ ก็คือมันทำงานพร้อม Windows เลยนะครับ ตัวนี้ เข้ามาก็เห็นเลยนะครับ ตัวแปลกๆ ไอตัวนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวเนี้ย ดูแล้วน่าจะเป็นส่วนเกินนะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน กดผิด เดี๋ยวเข้าไปดูอีกตัวนะครับ Windows R นะครับ service.msc นะครับ นี่Startup Type นะครับ ผมคลิกให้มันเป็น Auto อย่างนี้ <coughs> ไอตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับ รันอยู่นะครับ Service ก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดคนดูประจำก็จะรู้ว่าบางตัวมันก็แปลกๆนะครับ อย่างตัวเนี้ย service ตัวเนี้ยมันก็ เดี๋ยวขอโฟกัสก่อนนะครับ
อืม
service ตัวเนี้ยก็ไม่น่าจะมีครับ ไม่น่าจะ เครื่องทั่วไปไม่น่าจะมีนะครับตัวนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นส่วนเกินนะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ Antivirus เขานะครับ
อืม
ลืมบอกไป Antivirus เป็นเวอร์ชัน4 แล้วก็ได้Expire ไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือหมดอายุไปแล้ว คือ Antivirus ไม่แข็งแรงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดบอดเลยนะครับ ที่ไวรัสจะเข้าง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงNot 32 เวอร์ชันใหม่กว่านี้นะครับ ลองดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม แต่จริงๆแล้วคิดว่าน่าจะลง Windows ใหม่จะดีกว่านะ <coughs> ถ้าเกิดว่า ลง Windows ใหม่นะครับ ตัว Drive Data เนี่ย สงสัยมีสิทธิ์อาจจะต้อง format ไปด้วยนะครับเนี่ย ถ้าไม่ format เนี่ย ก็ดูแล้วก็ ไม่น่าจะดีนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ผมดูแล้ว คือมันทุกแฟ้มคือมันเสียหมดเลย ก็คือสรุปก็คือล้างทั้งลูกเลยดีกว่า เพื่อความชัวร์นะครับ เนี่ย รายงานอะไรของเขาเนี่ย คือเสียหายหมดเลย <laughs> คนทำก็ช่างคิดนะครับ โอเคนะครับ สำหรับเครื่อง Lenovo นะครับ ที่ติดไวรัสนะครับ ก็ แค่ถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ คงไม่ได้มาบอกวิธีการจะมาแก้นะครับ เพราะดูแล้วคง ไม่ต้องไปนั่งแก้นะครับ อาการนี้ ทำใจได้เลยนะครับ ไฟล์ถูกเข้ารหัสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากพูดบางคำอาจจะไม่เพราะไม่น่าฟังนะครับ มันรู้สึกขัดขัดหูนะครับ สวัสดีครับ